หน้าร้อนนี้อากาศร้อนจนไม่อยากจะอยู่ห่างจากแอร์เลย แต่ถ้าเปิดทั้งวันก็กลัวว่าค่าไฟจะพุ่งกระฉูด หน้าร้อนนี้ใครกังวลเรื่องค่าไฟ หรือมีงบไม่พอที่จะซื้อเครื่องปรับอากาศ ก็รอดูไอเทมสุดปังในวิดีโอนี้ได้เลย มันทำหน้าที่ได้เหมือนแอร์ แต่สามารถเคลื่อนที่ได้ไปได้ทุกที่ ซึ่งมันก็คือแอร์เคลื่อนที่หรือพัดลมไอเย็นนั่นเอง และที่สำคัญราคาไม่ถึง สี่พัน บาท ประหยัดงบสุดๆ แต่ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ หนึ่ง FINEXT รุ่น เอ็ม อี เจ็ดสองเก้า เป็นพัดลมไอเย็นขนาด สามสิบ ลิตร ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพ ดีไซน์ทันสมัย ปรับแรงลมได้ถึง สาม ระดับ สามารถปรับหมุนซ้าย ขวา เพื่อปรับทิศทางลมได้ และปรับลดอุณหภูมิความร้อนได้ถึง สองถึงหก องศา ให้ความเย็นยาวนาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ใช้งานง่าย เคลื่อนย้ายได้ตามต้องการ ประหยัดพลังงาน และยังใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าเครื่องปรับอากาศอีกด้วย รับประกันสินค้า สอง ปี ถ้าสั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ ราคาเพียง สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จาก สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ สอง Qpio รุ่น สามสิบ ลิตร ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นลูกรักของใครหลายๆคนเลย เพราะทั้งราคาถูกและคุณภาพดี จุน้ำได้ถึง สามสิบ ลิตร มีฟังก์ชันปรับขึ้นลงและซ้ายขวาอัตโนมัติ ปรับลมเย็นได้ถึง สาม ระดับ เหมาะกับห้องขนาด สามสิบห้าถึงสี่สิบ ตารางเมตร กระจายลมเย็นได้กว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และยังมีแผ่นกรองวัสดุที่ทำจากใยพืชธรรมชาติ ที่สามารถกรองฝุ่นและเส้นขนได้ ให้คุณได้รับอากาศที่เย็นสดชื่น แถมยังมีเสียงเบา จะเปิดตอนกลางคืนก็หลับได้สบายหายห่วง รุ่นนี้ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก บาท สาม Aconatic รุ่น เอ เอ็น เอ ซี ซี หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ตัวสุดท้ายนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย ต้องการเครื่องที่เล็กลงมาหน่อย ก็ต้องจัดเครื่องนี้เลย เพราะความจุเพียง สิบเอ็ด ลิตร แต่ปรับแรงลมได้ถึง สาม ระดับ ตั้งเวลาการทำงานได้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมง มีหน้าจอ แอล ซี ดี Display และยังสามารถควบคุมการทำงานด้วยรีโมทคอนโทรล ปรับซ้ายขวาและหยุดส่ายได้ตามต้องการ มีระบบตัดการทำงานคูลิ่งอัตโนมัติ เมื่อความชื้นสัมผัสในอากาศสูงเกินกว่าค่ามาตรฐาน เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ ตัวนี้ราคาเพียง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มีการรับประกันมอเตอร์ถึง สาม ปี ถ้าสั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ ฟรีค่าส่งด้วยนะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือดูรีวิวเพิ่มเติม สามารถจิ้มลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลย